กัณฑ์ที่สิบสี่ เขมาเขมะสรณาคม วันที่สามกุมภาพันธ์ พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พหุงเวสรณังยันติ ปัปพตานิ วนานิจะ อารามะ รุกขะ เจตยานิ มนุสสาพยตัจฉิตา เนตังโขสรณังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะ สัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิ สัมมัปปัญญายปัสสติ ทุกขัง ทุกขะสมุปปาทัง ทุกขสะจะอติกมัง อริยัญจัตถังคิกังมัคคัง ทุกขูปะสมคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะ สัพพทุกขาปมุจจตีติ ณ บัดนี้ อาตมภาพจักได้แสดงเขมาเขมะสรณาทีปิคาถา วาจาเครื่องกล่าวแสดงซึ่งที่พึ่งอันเกษมและไม่เกษมทั้งสองอย่าง จะชี้แจงแสดงตามวาระพระบาลีคลี่ความเป็นสยามภาษา ตามมัตยาธิบาย จะชี้แจงแสดงเป็นทางปริยัติ เป็นทางปฏิบัติเป็นทางปฏิเวท ให้เป็นเหตุสอดคล้องต้องด้วยพุทธศาสนา เริ่มต้น จะแสดงทางปริยัติก่อน ในตอนหลังจะได้แสดงทางปฏิบัติต่อไปแล้วปฏิเวท ก็จะรู้คู่กันไปในทางปฏิบัติ พุทธบริษัททั้งคฤหัสถ์บรรพชิตทุกถ้วนหน้า จงเงี่ยโสตทั้งสองลงรองรับรสพระสัทธรรมเทศนา ดังอาตมาจะได้ชี้แจงแสดงต่อไป ณ บัดนี้ เริ่มต้นแห่งวาระพระบาลีว่า พหุงเวสรนังยันติ เป็นอาทิว่า มนุษย์ทั้งหลายเป็นอันมากอันภัยคุกคามเข้าแล้วย่อมถึงภูเขาทั้งหลายบ้าง ถึงอารามและต้นไม้และเจดีย์ทั้งหลายบ้างว่าเป็นที่พึ่ง เนตังโขสรนังเขมัง นั่นหาใช่ที่พึ่งอันเกษมไม่ เนตังสรณมุตตมัง นั่นหาใช่ที่พึ่งอันอุดมไม่ เนตังสรณมาคัมมะ ถ้าอาศัยอันนั้นเป็นที่พึ่งแล้ว สัพพทุกขาปมุจจติ ย่อมหาหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงไปได้ไม่ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรณังคโต ผู้ใด ถึงแล้วซึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าและพระสงฆ์เจ้าว่าเป็นที่พึ่งแล้ว จัตตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายะปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทัง ทุกขสัจจะ อติกมัง อริยัญจัตถังคิกังมัคคังทุกขูปะสมคามินัง มาเห็นอริยสัจธรรมทั้งสี่ตามปัญญาอันชอบ ทุกขังคือทุกข์ ทุกขะสมุปปาทังคือ ตัณหาเป็นแดนให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ ทุกขสัจจะ อติกมัง การก้าวล่วงเสียซึ่งทุกข์ อริยัญจัตถังคิกังมัคคัง คือหนทางมีองค์แปดไปจากข้าศึก ทุกขูปะสมคามินัง ให้ถึงพระนิพพานเป็นที่สงบระงับทุกข์ เอตังโขสรณังเขมัง นี้เป็นที่พึ่งอันเกษม เอตังสรณมุตตมัง นี้เป็นที่พึ่งอันอุดม เอตังสรณมาคัมมะ มาถึงอันนี้เป็นที่พึ่งได้แล้ว สัพพทุกขาปมุจจตีติ ย่อมหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ด้วยประการดังนี้ นี่เนื้อความของพระบาลีคลี่ความเป็นสยามภาษา โอวาท พระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ จากพระธรรมเทศนาเรื่อง เขมาเขมะ สรณาคม วันที่สามกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด